สวัสดีค่ะทุกคน Hallo guten Tag Grüezi miteinander สวัสดีค่ะ Hallo zusammen Hallo Papa Heute mache ich lecker Menü วันนี้ทำเมนูแซ่บนะคะทุกคนนี่เมนูอร่อยนะคะข้าวโพดนึ่งร้อนๆนะคะ แล้วก็ กุ้งและหมึกนิดนึงนะคะ เราจะทำคล้ายๆกับกุ้งถังนั่นเองนะคะ แต่เราจะทำนิดนึงแค่พอทานนะคะ ทุกคนวัตถุดิบของเราอาหารทะเลนะคะ สามารถใช้ได้ทุกอย่างนะกุ้งหมึกหอยปูอะไรนะคะ แต่เราจะมีนี่ค่ะ ทุกคนนี่นึ่งร้อนๆเลยค่ะ กุ้งกับหมึกแค่นี้นะคะข้าวโพดนึ่งค่ะ กระเทียมนมสดนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ มันกุ้งนะคะ นี่ค่ะสำคัญมากเลยนะคะ อันนี้ก็คือพริกเผานะคะ ทุกคน อันนี้พาสเล่นะคะ เราใช้แบบแห้งนะคะ แล้วก็เกลือนะคะพริกป่นนะคะ แล้วก็มีนี่ทุกคนพริกขี้หนูนะคะ แล้วก็ที่สำคัญออริกาโน่ค่ะ อันนี้ก็เป็นเครื่องปรุงคร่าวๆนะทุกคน เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะคะ วันนี้เราจะใช้นมสดนะคะ แทนกะทินะทุกคน เพราะว่าใช้ได้ทั้งสองสูตรนะคะ สูตรกะทิหรือสูตรนมสดก็ได้ หรือนมข้นก็ได้นะคะ ทุกคนนมอ่านมสำหรับทำอาหารนะคะ โอเค ไปลงมือทำกันเลยจ้า ทุกคนอันนี้คือกระเทียมนะคะ กระเทียมสับนะทุกคนโอเคค่ะ มาลงมือทำกันเลยจ้า เปิดเตานะคะทุกคน เราก็จะใช้เนยนะคะ ใช้เนยจืดนะคะ ทุกคนวันนี้ ใช้เนยเยอะนิดนึงนะคะ โอเค สมาน Butter ไรไฟกลางนะคะ Butter und Knoblauch So ผัดให้หอมนะคะพี่น้อง เป็นอะไรที่ง่ายนะคะ อันนี้เราจะทำซอสนั่นเองนะคะ ซอสในการคลุกกับอาหารทะเลที่เรานึ่งไว้แล้วนะทุกคนเป็นอะไรที่ง่ายมากเลยนะคะ Mache ich jetzt lecker Soße, ein bisschen scharf und เผ็ด scharf นิดหน่อย อืม ผัดให้กระเทียมหอมนิดนึงก่อนนะคะทุกคน เริ่มหอมแล้ว ใส่อะไรลงไปมันกุ้งนะคะ นี่คือมันกุ้งนะคะ โอเคเราจะใส่ไปประมาณหนึ่งช้อนเพราะว่า เราไม่ได้ทำเยอะนะทุกคน มันกุ้ง พริกเผานะคะทุกคน พริกเผา ถ้าชอบเผ็ดก็ใส่เยอะนะทุกคนเราชอบเผ็ดน้อยเราไม่ต้องใส่มากนะคะ ไอพิเชียนไอลอฟเฟน ผัดค่ะพี่น้องจ๋า ตอนนี้เราก็ไฟอ่อนนะคะ ใช้ไฟอ่อนแล้วนะคะทุกคน อืมผัดให้หอมเลยค่ะ กลิ่นหอมมาแล้ว อันนี้ถ้าเรามีกะทิเราก็เติมลงไปเลยนะคะทีนี้เรามีนมนะคะเราก็จะเติมนมนะคะทุกคน เติมนมลงไปเลยค่ะ นะคะ สีสัน สีสันนะคะ โอเคเราก็จะปรุงรสชาติเลยนะคะทุกคน เกลือนะคะเราใช้เกลือฮิมาลายันนะคะทุกคนโอเคสองหยิบมือนะคะแล้วแต่ชอบนะคะเพื่อนๆหลังจากนั้นก็ พริกปาปริก้านะคะ ปาปริก้า เราชอบเผ็ดเราเติมพริก เติมพริกป่นบ้านเราลงไปอีกนะคะทุกคน โอเค คนผัดเลยค่ะ ผัดให้หอมนะคะ อือหือทุกคนง่ายมากเลยค่ะ ซอสเนี่ยทำง่าย ถ้าเผ็ด มากเราเติม พริกเผาลงไปอีกนะคะถ้าชอบรสชาติเข้มข้นนะ แล้วเราก็มี พริกไทยนะคะ เราไม่มีพริกไทยดำใช้พริกไทยขาวได้นะคะทุกคน แค่นี้เองชิมรสชาติก่อนนะคะทุกคน ซิมเบิงซิมเบิง อืม รสชาติอร่อยมาก ไม่ค่อยเผ็ดนะเราจะเติมพริกเผาลงไปอีกนะคะทุกคน อันนี้คือเราเติมได้ตามชอบเลยนะคะ หมดเลยโอเค พริกเผานอกจากจะให้ความเผ็ดแล้วก็มีแบบว่าให้รสชาติ หวานๆด้วยนะคะทุกคน สีสันก็จะนะเข้มขึ้นเนาะ อันนี้เราไม่ต้องเติมน้ำตาลเลยนะคะเพราะว่า เขามีความหวานจากน้ำพริกเผาอยู่แล้วนะ ทุกคน ซิมเบิงซิมเบิง อืม ปิดเตาเลยค่ะทุกคน ปิดเตาเสร็จแล้วเราก็ใส่ อาหารทะเลลงไปนะทุกคน นี่จ้ะอาหารทะเลของเราก็ นี่นะคะ คือเรานึ่งสุกแล้วนะเราก็จะเอาลงไปคลุกแค่นั้นเองนะทุกคนคะ เพื่อนๆชอบกุ้งชอบหมึกชอบ อะไรนะคะใส่ลงไปเลย ถ้า ทานหลายคนก็ทำไปเลยค่ะ ถาดใหญ่ๆ อร่อยแน่นอน เราก็ใส่ข้าวโพดนะคะนี่ข้าวโพดเรานึ่งแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เราจะเอาแค่พอทานหมดนะคะเพราะว่าข้าวโพดสองฝักก็ทานไม่หมดนะ โอเคนี่ นะคะ แล้วเราก็จะ ผัดให้เข้ากันนะคะ นี่ค่ะทุกคนคือปิดแก๊สแล้วนะคะเราก็แค่คลุกเคล้าแค่นั้นเองนะ คลุกเคล้าให้เขาแบบว่า ทุกคน ให้ซอสน้ำซอสเนี่ยซึมเข้าไปใน กุ้งกับข้าวโพดนะคะทุกคน ผัดนะคะให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆคลุกเคล้าให้เข้ากัน ก็ดูเข้ากันดีแล้วเราก็จะโรยด้วย ออริกาโน่นะคะทุกคน เรามีนี่ค่ะ ออริกาโน่นี่จะอร่อยมากนะคะ ใส่ลงไปเลย หอมมาก พาสเล่นะคะ เราไม่มีสดเราใช้แบบแห้งนะคะทุกคนนี่ค่ะพาสเล่แห้ง หอมอร่อยแน่นอน พริก คลุกเคล้าค่ะ มาเด้อมาเด้อเสร็จแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย เนี่ยค่ะธรรมดาก็จะทำให้ลูกๆหลานๆนะเพื่อนๆกินนะคะทุกคน วินาทีนี้ อยู่ คนเดียวก็ต้องทานคนเดียว อันนี้ทานกับข้าวได้ แล้วก็ทานคู่กับขนมปังกระเทียมอร่อยมากเลยนะทุกคน อือนี่ทุกคนโอเค เราจะโรยต้นหอมลงไปนิดนึงนะคะค่ะ โรยต้นหอมลงไปนิดนึงค่ะ เพิ่มสีสันให้น่าทานยิ่งขึ้นนะทุกคน โอเค เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้าทุกคน สูตรง่ายๆนะคะทำกินดูนะคะทำให้ลูกๆหลานๆหรือว่าให้เพื่อนๆทานนะทุกคน เป็นเมนูที่สำหรับปาร์ตี้หรืออะไรนะเหมาะมากเลยนะคะ โอเค วันนี้ก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ลาไปก่อน บ๊ายบาย เจ้าเจ้า อาวีเตเซจูจี